สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลเตอร์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพามาเอาใจคนรักกระบะ Isuzu กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอแจ้งพิกัดร้านกันก่อนนะคะ ร้านเรานะคะอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยู่ถนนโรจนะนะคะ ติดทางเข้าโรจนะประตู A เลย สังเกตง่ายมากนะคะ จะอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวรถกันเลยดีกว่านะคะ คันนี้นะคะเป็น ISUZU D-MAX นะคะ Space Cab ปี 2017 1.9 นะคะ เป็นตัว S คันนี้นะคะจะเป็น Blue Power แล้วนะคะ หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะในตัวกระจังหน้านะคะ จะเป็นสีเทานะคะ ด้านๆแบบนี้เลยนะคะ จะมาพร้อมกับโลโก้ Isuzu นะคะ ถัดไปนะคะในส่วนของไฟหน้านะคะ จะเป็นแบบ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านในเลยนะคะ นี่เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะนี่เลย ในตัวของแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ เราใส่ให้หล่อๆแบบนี้ไปเลยนะคะ บอกก่อนนะคะว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ถัดไปในส่วนของไฟเลี้ยวด้านแก้มนะคะ เรามีให้ด้วยนะคะ ในส่วนของมือจับประตูนะคะ จะเป็นสีดำด้านๆแบบนี้นะคะ ซึ่งตัดกับตัวรถสีขาวได้อย่างลงตัวเลยนะคะ บอกก่อนเลยนะคะคันนี้นะคะถึงจะออปชั่นไม่เยอะมากนะคะ แต่ว่าแต่งนิดๆหน่อยๆก็หล่อแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ มือจับเปิดฝาท้ายนะคะ จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย มาพร้อมกับชุดไฟมาตรฐานเลยนะคะ ใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้นะคะ ซึ่งอยู่ทางด้านบน ถัดลงมานะคะ ในส่วนของแม็กไลเนอร์นะคะ ใหม่กริบเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยของการใช้งานหนักแต่อย่างใดเลย ใหม่ๆสภาพไม่แพ้ป้ายแดงเลยนะคะคันนี้ และที่สำคัญอย่างที่บอกไปนะคะ แต่งนิดๆหน่อยๆก็หล่อแล้วนะคะ นี่เลยเรามีบาร์หลบป้ายให้นะคะ ให้กันแบบฟรีๆเลย เดี๋ยวให้ดูโดยรวมนะคะ นี่เลยสำหรับลูกค้าที่สนใจเข้ามาชมได้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภายในกันดีกว่านะคะ นี่นะคะ อย่างที่บอกไปตัวนี้เป็น Space Cab นะคะ แคปสามารถเปิดได้นะคะ ซึ่งภายในกว้างขวางมากๆเลยนะคะทำให้ขึ้นลงได้สะดวกสบายมากกว่าเดิมนะคะ นี่นะคะ ภายในนะคะจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ คุมโทนสีดำเลย ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ ค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็มีช่องใส่ของตรงกลางให้ด้วยนะคะ นี่เลยจะมาพร้อมกับ AirBag ให้คู่หน้าเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ คันนี้ออปชั่นไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเป็นตัว S นะ เป็นตัวพื้นฐานเลย ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะ ก็จะประกอบด้วยเครื่องเล่นวิทยุ CD นะคะ แล้วก็จะมีช่องเสียบ USB AUX ให้ด้วยนะคะ นี่เลย ตัวนี้นะคะ ถัดมานะคะ ระบบทำความเย็นตัวนี้จะเป็นแบบแมนนวลอยู่นะคะ หมุนแมนนวลอยู่นะคันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ ถัดมานะคะจะมีช่องใส่แก้วน้ำด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเก้ใส่ของต่างๆนะคะ นี่เลย สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ถัดไปเรามาดูในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะพวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัย power นะคะ 3 ก้านแบบนี้เลย นี่นะคะ คันนี้อยากจะบอกนะคะ รถปี 2017 นะคะ ไมล์อยู่ที่ 24,000 เท่านั้นนะคะ นี่เลย ไมล์น้อยมากๆนะคะ รถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ต่อไปนะคะไปดูที่เบาะผู้โดยสารกันบ้างนะคะ คันนี้จะเป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้เลยนะคะ เบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะผ้านะคะ สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็เบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะ จะเป็นหุ้มหนังนะคะ นี่เลย ภายในสภาพค่อนข้างใหม่มากๆเลยนะคะ ไม่แพ้ป้ายแดงเลยนะคะ สังเกตได้จากพรมด้านบนนะคะ ไม่มีรอยขุยเลยนะคะ แล้วที่สำคัญที่บังแดดนะคะ ยังหุ้มพลาสติกอยู่เลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจเข้ามาชมได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปราคาภายนอกรถกันค่ะ โอเคค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดชอบนะคะ เข้ามาดูได้นะคะ เต็นท์ของเรานะคะ อยู่โรจนะนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยู่ติดถนนเลยนะคะ มาไม่ถูกแจ้งมาได้นะคะ ทางแชทเพจเลย เดี๋ยวส่งพิกัดร้านให้นะคะ เรามาสรุปราคาเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ISUZU D-MAX SPACECAB 1.9 คันนี้นะคะ ปี 2017 ตัว S ราคาอยู่ที่ 459,000 บาทนะคะ ใช้เงินดาวน์0บาทเช่นเคยนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 8,700 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถแคปรูปนะคะ หรือว่าคอมเมนต์มาใต้วิดีโอนี้ได้นะคะ เดี๋ยวฝ่ายขายติดต่อกลับทันทีนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาชมอยู่ตอนนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดอยากดูรถรุ่นอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ชมกันนะคะ ในคลิปถัดไปนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่องทาง YouTube ไว้ด้วยนะคะ เต็นท์ทีทูคานะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ